เคยบ่พี่น้อง เวลาเฮาปลูกบักพริกซ้ำหม่องเก่าดูๆแล้วเจอปัญหาโรครากเน่าโคนเน่านั่นแหม สุดท้ายแล้วบักพริกก็บ่ใหญ่ไปหน้ามาหลัง เสียเวลาถิ่มซื่อๆ
ปลูกบักพริกซ้ำหม่องเก่าดูๆเฮ็ดให้เกิดการสะสมของเชื้อโรคเชื้อราในดินเนาะพี่น้อง
ถ้าปลูกบักพริกซ้ำหม่องเก่าบ่ได้สำหรับผู้มีพื้นที่หน่อยๆสิเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง นอกจากปลูกไว้ในเข่งในกระถาง หรือว่าในถุงปลูกเนาะนี่ เฮาก็เลยเลือกปลูกลงในถุงปลูก
ปลูกบักพริกลงในถุงปลูกก็สิช่วยลดไอ้ปัญหาเรื่อง เชื้อโรคเชื้อราโรครากเน่าโคนเน่าเนาะ ลดการใช้สารเคมีในการกำจัดเชื้อโรคเชื้อรา แต่สำหรับเรื่องของแมลงเนาะเฮาก็ดูแลคือกันนั่นล่ะกับเฮาปลูกลงในขี้ดินนั่นน่ะพี่น้อง วิธีการปรุงดินของเฮาก็ง่ายๆเนาะ ก็สิมีดินหนึ่งส่วนแล้วก็ขี้งัวหนึ่งส่วน ผสมให้เข้ากันแล้วก็หมักไว้ประมาณเดือนหนึ่ง เฮาค่อยเอามันลงใส่ในถุงปลูกขนาดสิบคูณยี่สิบเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็ค่อยเอาเบี้ยบักพริกลงมาปลูก วิธีนี้ก็สิช่วยลดปัญหาเรื่องโรครากเน่าโคนเน่า เรื่องเชื้อโรคเชื้อราในดินได้เป็นอย่างดี แล้วก็ยังเหมาะสำหรับผู้ที่มีพื้นที่น้อยๆอยากปลูกบักพริกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ต้องปลูกใส่ไว้ในถุงปลูกหรือว่าในกระถางเบิ่งเด้อพี่น้อง